เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิจแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มา solo rank กับ Yorn ในคอน ยี่สิบ ดาวนะครับ ซึ่งก็ผมบอกเลยครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า patch ใหม่นี้เนี่ย Yorn เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับนั่นก็คือ Yorn เนี่ยมันมีการแก้ bug ให้ระยะการยิงของ passive เนี่ยโดนทุกเม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่างั้นเองนะครับผมเพราะว่า patch ที่แล้วเนี่ย Yorn มันยัง bug อยู่เนื่องจากว่า passive อะเวลาเรายิงออกไปอะมันไม่ไม่โดนทุกไม่โดนทุกนัดอะเอาง่ายๆคือแบบ damage มันหายนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่า หลังจากแก้ bug มาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ผมก็เล่นเซตนี้เลยนะครับเป็นเซตที่แบบว่า ผมพิสูจน์มาแล้วว่าแม่งแบบ ยังไงก็เล่นแล้วแบบดีอะแล้วก็พลังแฝงคืออันนี้นะครับพลังแฝงสีเขียวนะครับผมนี่ซึ่งพลังแฝงสีเขียวเนี่ยข้อดีนะครับนั่นก็คือ เราสามารถเก็บ stack เวลา creep ตายอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นหนึ่ง stack นะครับซึ่ง stack อันนั้นเนี่ยก็คือได้เลือดเพิ่มขึ้นมาสิบหน่วยนะครับ เก็บได้สูงสุดหนึ่งร้อยหน่วยเห็นปะผมฆ่า creep ไปสามตัวมันก็ได้มาสาม stack นะครับ มาเกมนี้ผมเล่นแบบว่าบังคับ mate ให้เดินกับเรา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้แบบแวะไปกลางพอดีแล้วแบบว่า เออเอาเลยแล้วกัน <laughs> ก็ทำให้ Yorn อึดขึ้นเนาะพลังแฝงสีเขียวนะครับแล้วก็เวลามีคนมาล้วงเราอย่างเงี้ย พลังแฝงสีไอ้ที่มันเป็นผีเสื้อครับมันก็จะเป็นลด damage คนที่มาล้วงเราด้วยนะครับผม Yorn บอกเลยว่าอึดมากเอายังไงแก๊กดึงมา ดึงโดนไหมยังยัง ดึงเอาดึงสวยจัดเฮ้ยมี flicker เนี่ยโอ้โหดูครับเวลาเรายิง passive โดนทุกเม็ดจริงๆ โดนทุกเม็ดทุกเม็ดเออนั่นแหละเพื่อน เรายังไม่ได้ kill ครับโอ้ยโดนทุกเม็ด <laughs> เราจะเห็นได้นะครับว่าตัวเลขที่ขึ้นมาเมื่อกี้มันเยอะจริงๆนะครับผมเฮ้ยสวยจัดครับโอ้โหแก๊กดึงมาชงให้เราอะ อันเลแบบว่าโถโถอะไร <laughs> กะโชว์โอ้เมื่อกี้แก๊กดึงมาไงอดโชว์เลยใช่ป่ะ อ้าว สวยจัดลูดเต็มเต็ม สองคิวแล้วครับผม ผมบอกเลยว่า Yorn มันก็น่าเล่นอยู่นะใน patch นี้นะครับ แก๊กดึงมานี่นึกว่าจะดึงโดนนั่นนะถ้าดึงโดนนี่คือศพอีกศพหนึ่งนะครับ มา ตอนนี้เราค่อนข้างเกิดนะเนี่ย ยิงฟิลเดอร์เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่แก๊กดึงเป็นนะแก๊กดึงตัดลิกเตอร์เผื่อมันล้วงผมนะครับผม เฮ้ยดึงโดนเฉยเอาดูดโดนอีก เอ้ย ต้องเอาแล้วจังหวะนี้สปินหนีครับผมไม่น่ารอดว่ะแบบนี้ <laughs> อันนี้คือจะบอกว่าเป็นลมก็ไม่ได้นะครับนี่คือตายจริงๆ แต่ก็ถือว่ายังไงมันก็ต้องตายนะครับผม เพราะว่าแก๊กเขาดึงมาแล้วไง มาครับด้านบนเพนมา เอ้ย ulti ลัมเบอร์แม่งโคตรไกลเลย Feel the Sun last shot ได้ Sling Sting มาแล้วนะครับ คือ Sling Sting เนี่ยที่ผมออกมาเพราะว่าต้องการให้ Yorn มันเล่นง่ายในช่วงต้นเกมนั่นก็คือ มันจะวิ่งเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Sling Sting นะครับ แล้วก็ต้านสถานะด้วยนะครับผม โอ้โห เพนมาว่ะ มาเดเพนวิ่งเข้าป้อมเฮ้ย รอดเฉย Feel the Sun อุ้ยมันเข้าช่อง freeze พอดี เมื่อกี้มันตายแน่ๆ โอ้โห เมื่อกี้รอดเพราะอะไรหรือเปล่าครับ รอดเพราะพลังแฝง <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยที่รอดเพราะพลังแฝงล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าผมมี stack เลือด สี่สิบสอง stack ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ ของที่เลือดเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อยยี่สิบ บวกกับเมื่อกี้วิ่งเข้าป้อมนะครับ พอวิ่งเข้าป้อมปุ๊บ โดน damage น้อยลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยรอดนะครับ <laughs> เห็นปะนี่คือข้อดีนะครับผมของพลังแฝงสีเขียวนะครับ มาครับ เอามังกรละ เดี๋ยวจะเล่นเอาป้อมบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นดาบคีนะครับผม บอกเลยว่าแรงแน่นอน เพราะว่าผมเอาคีแรง สามสิบหก มานะครับ เอาแล้วว่ะ บวกแล้วว่ะ โอ้โห โคตรไกลเลยว่ะ ulti ลัมเบอร์ โอ้ เพนมา ตายแน่นอน ครั้งนี้ไม่น่าจะรอดเพราะพลังแฝงว่ะ <laughs> โอ้เสียดาย เดี๋ยวต้องเอาคืนในเพนละ มันไส้นะครับ <laughs> มาเรามาย้ำด้านบนให้ได้ป้อมเลยนะครับ นี่ เออ นี่แหละ เขาเรียกว่าการเอาป้อมแบบว่าไม่ต้องพึ่งคีฟนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขาดอีกประมาณสองร้อยจะได้ดาบคีแล้วนะครับผม พอได้ดาบคีปุ๊บเนี่ย Yorn มันจะยิงแรงมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า เนื่องจากเอา rune มา rune คีแรงมาด้วยนะครับ มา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 ไล่เลยไล่เลยไล่เลยลิกเตอร์แช่แข็งลิกเตอร์เข้าช่อง freeze ยังจะรอดอีกเลย Feel the Sun โดนด้วยนะ แต่ไม่ตาย โอ้โหเอเลนดอร์เอาแล้วครับเรายิงไอเพนก่อนนี่ไงไอเพนนี่ตัวดีเลย ตัวดีเลยฆ่าผม อืมตายเออเพนตายครับผม จังหวะนี้เราได้ดาบคีมาแล้ว โอเค สวยครับ ยิงโอ้โหโดนทุกเม็ด เราจะเห็นได้นะครับว่าเวลาผมยิง passive ใส่ลัมเบอร์เมื่อกี้ damage คือขึ้นขึ้นทีมากกว่าปกตินะครับ ผมรู้นะ ผมเห็นความแตกต่างแหละ เพราะว่าผมเล่น Yorn บ่อยไง <laughs> ยิงเออสวยจัดหก kill แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่น Yorn บ่อยๆ ก็อาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างนะครับผม
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยแก๊กตายโอ้โหลิกเตอร์ล้วงเราแน่นอน มาดีลิกเตอร์มาดีมาดีตัวโกงอ่ะลิกเตอร์เออลิกเตอร์ต้องตายพลังแฝงเราอึดไงเออ เอาจริงลิกเตอร์นี่มันควรจะโดน nerf ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ผมก็งงเหมือนกันว่าว่า ทำไมไม่ nerf นะครับเพราะว่า ตัวมันก็โคตรขี้โกงนะครับดูเดี๋ยวออกของแค่นั้นแต่แบบตี ตี mage กับ carry คือถ้า combo ชุดเดียวก็น่าจะตายเลยนะครับผม แต่มันก็ยังไม่โดน nerf นะ เฮ้ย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 อันเลน อันเลนเอาว่ะ โอ้โหหลบ ulti ลัมเบอร์มาครับ
Ultimate is not ready.
อ่าได้ฟอร์สเคปมาแล้วนะครับ คือยังไง Yorn อ่ะไม่จำเป็นจะต้องออกของ damage ล้วนๆเลยนะครับผมเพราะว่า Yorn มันตายง่ายนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาสล็อตชิ้นหนึ่งไป ออกของป้องกันตัวเองเนี่ยถือว่าเป็น choice ที่ดีกว่าออก full damage นะครับ นี่นี่แก๊กโชว์โชว์อีโมจิ
Your team has destroyed a tower.
อืมตรงกลางแก๊กดึงมาสักคนได้ไหมแก๊ก แก๊กเดินล้ำเลยว่ะแก๊กเดินโคตรกล้าเดินเฮ้ยสวยจัด โอ้ยสวยจัดดึงโคตรสวยครับผมนี่ไงเรายิงติด slow ยิงนั่นแหละเรียบร้อยเอาแล้วไงครับจังหวะนี้ลิกเตอร์มาล้วงมาพลังแฝงเราอึดสุดๆอะ ตอนนี้คือ stack พลังแฝงครบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คือผมมีเลือด เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน หน่วยนะครับ บอกเลยว่าก็
Destroyed a tower.
ล้วงมาต้องคิดให้ดีนะครับผมว่า damage พอหรือเปล่า เพราะว่าผมมีพลังแฝงผีเสื้อลด damage ด้วยโอ้โห โคตรแรงครับผม โดนทุกเม็ดจริงๆ passive season นี้
An ally has been defeated.
ตัวแรกขึ้นค่อนข้างถี่นี่ เฮ้ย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 ลาวิวลาวิว ผมยังอยากฆ่าต่อว่ะยังไม่อยากจบเกมเลยอะ มาลัมเบอร์ที่ว่าอึดโอ้โหดูเลขขึ้นลัมเบอร์ครับเมื่อกี้ เลข passive ที่ขึ้นลัมเบอร์ มันช่างแดงถี่เหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยเอาในป้อมเลยได้ปะยิงตายขาป้อมไปเลยครับเพน โอ้ยก็ ถือว่าซีซั่นนี้ Yorn มันก็ เก่งขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วนะครับ แต่มันก็ต้องอาศัยทักษะในการยืน ต้องพึ่ง roam ด้วยนะเพราะว่า carry อย่าง Yorn มันก็ เขาเรียกว่าปัจจัย ในการทำให้มันเกิดมากกว่า carry ตัวอื่นนะครับ นี่ก็กดไลค์ไปครับ สกอร์ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เล่นสนุกดี damage ครบถ้วนนะครับ ไม่ต้องวิตกกังวลว่า damage มันจะขาดตอนที่เราแบบเรายิง passive นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม